หยุด
หืม ยังนอกบาด
สิไปไส
เป็นเมืองหน้าแล้ว
ไปบ่ได้
เจ้าเป็นไผ่นี่ก็แต่งตัวขึ้นในห้อยสิงเถอะมันอยากในห้องสิงบ่
นายฮ้อยสิง ซื้อนี่ฝังใจขู่มาตลอด
แต่ยันตัว
เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว กูก็มันเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน ย้อนว่าข่อยเก่งกว่า มันก็เลยให้ข่อยเป็นจังสิ ไปใส่บ่ได้
ไม่ยังคือไปบ่ได้มึงเป็นไผ่ดิ
ต้องตัดผมซะก่อน
จะตัดผมเถอะ
แมน
ตัดเส
ตัดทั้งรถนี่ละ
คือว่าตัดผมไอ้กูบัดดิ
ตั้งขึ้นไป
เอามาตัดก็ตัดเอา มีแนวผ่าผูกแนวตัดบ่ล่ะ
นี่ ตั้งซื่อๆอย่าติง
คือบ่นอนว่าแต่ยานพวกนี้
ตัดตรงยัง
แม่งนี่ลั่งถึงมือ ตายกู จามพร้อม ตัดทั้งรถเลยดิ
แมน ต้องลงคาถา แล้วก่อน <coughs> สาธุสาธุเด้อ หัวหัวนี่ที่ผู้ขาที่ตัดลงไปขอให้รอขอให้งาม ขอให้ ให้ ให้ได้เงินหลายๆ
เอาสาธุ มึงสั่งตัดผมอีหลีบ่นี่
แมน
เอาเอา เล่นกันเถอะ ตัดเลยไปเถอะลีลาเดี๋ยวกี่ฟ้าไปหน้า รอไป
ขอบตรงเลย รอแล้ว
รอไป
ไปแล้วสิน้ำไปหาบักนายฮ้อยสิง
โอ้ นี่ไปใส่ไปไปเอาผ่ามันก่อนเนี่ย ผ่าผ่า ผ่า มาถอดเอาผ่าคมมึงก่อน ไปแล้วปวดบักหามเลย มีบ้ามาตัดผมให้กูตัวเนาะ